แล้วอยู่ที่ ไอเนี่ยค่ะ สามเจ็ดศูนย์ศูนย์ ใกล้ระยะบริเวณ แนวต้าน เขาเรียกว่าแนวต้านที่เป็นเลขนัยยะสำคัญเนาะนัยยะที่ส่วนมากคนเขาจะแบบ จะสวนจะขายอะไรตรงเนี้ยเนาะข่าวหนึ่งทุ่ม ข่าวหนึ่งทุ่มครึ่งค่ะข่าวหนึ่งทุ่มครึ่ง อืม ข่าวหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ รู้ไหม อืม ข่าวหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะแสดงว่าเราต้องรอย่อ B ใช่ไหม สวัสดีค่ะพี่หมีนะคะสวัสดีค่ะ ฟ้าหัวใจฟ้าแหมฟ้ามากเหรอ <laughs> ทางนั้นฟ้ามากเหรอระวังระวังแบบว่าขี้เกียจทำงานของตัวเองนะคะ <laughs> จะลงไหมคะอ่า มีย่อค่ะมีย่อแท่งแบบนี้ไม่น่าลงแล้วนะคะ น่าจะไปต่อค่ะทุกท่านแต่ต้องดูนะว่าข่าวจะพายังไงนะคะ เขาลงมาคือเขามีโอกาสแค่ย่อเฉยๆนะคะทุกคนทุกคนเข้าใจความหมายนี่ไหม กราฟเนี่ยเป็นเทรนแข็งแรงมากๆเลยนะคะอืมพี่โมฟ้ามากอะหัวใจฟ้ามา ขอหัวใจฟ้าคนละดวงก่อน โอ้ยฟ้าจนเมื่อยพี่ๆเอ้ย มัน <laughs> เข้าใจค่ะโอเคไหมเนี่ยเทรนอะเทรน โอเค แต่ว่า อาร์ เอส ไอ เขาจะขัดนะขัดกันนิดนึง เขามีโอกาสที่จะย่อลงมารับเราอยู่เด้อนะคะทุกท่านมาโอ้ขอบคุณนะคะขอบคุณหัวใจนะคะ <laughs> ขอบคุณหัวใจขอบคุณที่ติดตามนะคะพี่ๆขาแล้วก็ขอบคุณที่ เอ่ออันนี้ก็น่ารักเกินนะคะก็มีอัพเวลมาอยู่เป็นเพื่อนๆในห้อง วี ไอ พี ด้วยจากห้องโน้นเนาะย้ายมา ขอบคุณนะคะขอบคุณเนาะขอบคุณ พี่หมีฝากดูแลพี่ๆหน่อยเด้อพี่ๆรุ่นพี่น่ะ <laughs> กดเป็นแล้วอ่ะเออ กดเป็นเข้าจุดแล้วอ่ะ เราต้อง พากันไปด้วยเนาะโอเคไหม เดี๋ยวรอนะคะเดี๋ยวรอ สิบเก้าอะค่ะ เอช หนึ่ง จบเป็น พี เอ buy ก็จริง เอช สี่ เป็น พี เอ buy ก็จริงใช่ไหมแต่เราจะเข้าเลยไม่ได้ทุกคนค่ะเราจะเข้าเลยไม่ได้เห็นไหมเนี่ยติดแนวต้านเนี่ย อันนี้คือ new high ได้จ้ะ new high ฟังเพลงฝรั่งมันจะขมคอไหมวันเนี้ยพี่หมีพี่หมีกินหมูกระทะยัง กินหมูกระทะจิบน้ำองุ่นไปเลย ทับมือเห็นไหม เนี่ยค่ะเขาก็ไม่ได้ทำไฮที่แบบไอ้นี่ แล้วเกิดเป็น พี เอ เอ็ม ห้า ด้วยเขามีโอกาสที่จะย้อนลงมาตรงนี้นะจ๊ะรู้ปะเนี่ยค่ะ เนี่ย จุดเข้ามาอยู่ตรงเนี้ย อืม สวัสดีค่ะพี่นิดนะคะ ขอบคุณนะคะพี่ ขอบคุณที่แบบว่าให้เกียรติแบบเป็นโค้ชเป็นครูเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ จริงก็เป็นเพื่อนกันนี่แหละ <chuckles> อันเทรดเป็นหลักไหมพี่ เอ้ย เทรดกับเพื่อนๆ พี่ๆในห้องนั่นแหละ จริงๆจะให้ทิปเลิกนี่ก็ไม่ได้เลยนะคะ เลิกกดน่ะ <chuckles> สวัสดีค่ะนะคะ พี่อุบลรัตน์ใช่ไหมอ่า เนี่ยเขาเรียกเป็น พี เอ เอ็ม ห้า ที่แนวต้าน ต้านเลขนัยสำคัญเนาะ แล้วมันก็จะลงเหมือนฝั่งนี้แหละค่ะทุกคน แต่ที่แค่ไม่ได้เลือกสวนแค่นั้นแหละค่ะ มือนี่ในห้องบ่ทันหมู่เขา โอ้บ่ทันหมู่เขาบ่ อ่า ฟาดจนเมื่อยเนาะ อ่า ได้หกร้อยจุดวันนี้สุดยอดค่ะ อันนี้เขาเรียกว่า พี เอ เอ็ม ห้า ที่แนวต้านน่ะทุกคนเห็นปะ อันนี้ก็พี่เป็น พี ไอ พี เอ buy ที่แนวรับเห็นไหม ถ้าเราจะรอย่อ B เราก็รอให้เขามารับ บ่ทันหมู่ <chuckles> คืออันค่าแต่ไปรุ่นแบบว่าที่พี่รัฐบาลบ่พี่ ฝั่งนี้ เอส แอล เด้อ <chuckles> วันนี้ยินดีทุกๆแบบว่าจุดเข้าทุกๆลำไยของพี่ๆเลยนะ แบบ ไม่รู้จะพูดว่ายังไงอะค่ะ ดีใจเนาะ ดีใจที่แบบ เข้ามาอยู่ในแบบสังคมเดียวกัน อยู่ด้วยกัน สวัสดีค่ะพี่โชค พี่โชคตีลังกามาไหมเนี่ย เห็นพี่เอเนี่ย เขาอยู่เบิร์ดเมอร์ทันหัวหน้าแกล้งอีกแล้ว <chuckles> ตั้ง ตั้งแต่รู้จักหว่าเข้าเนี่ย เป็นพ่อบ้านที่ขยันหาเงินมากเลยนะคะ รู้ไหม ถ้าเปรียบเทียบน่ะ อืม เป็นพ่อบ้านที่ขยัน เป็น เป็นคนที่ขยันหาเงินมาก <chuckles> สวัสดีค่ะพี่วูดดี้นะคะ ไม่ครับ หน้า ไม่ครับ หน้า เออ หน้าบายเนาะ หน้าบาย มา แนวรับตรง เก้าสิบ เป็นแนวรับ time frame ไหน เก้าสิบ เหรอคะ เก้าสิบ อ่า ที่จะบอกว่าเป็นแนวรับยังไงดี คือ เก้าสิบ เนี่ยค่ะ มันเป็นสวิงของเขา ถ้าเรามองโครงสร้างออกอะค่ะ เนาะ เนี่ยค่ะ ฐานยก ฐานยกเนี่ยค่ะ เขาไปทำไฮที่สูงขึ้น ที่ทิปย้ำอยู่เสมอนะ ถ้ากราฟไปทำไฮที่สูงขึ้น ใครที่เรียนแบบไอ้นี่มาค่ะ เอส เอ็ม ซี หรืออะไรเงี้ย เขาจะบอส บอสไปตลอด แต่ว่ามันเนี่ยมันคือจุดเข้าไงทุกคน เนี่ยค่ะ มันเป็นโครงสร้างค่ะ เป็นสวิงเขา เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ดูในนะ ใน เอช หนึ่ง เห็นไหม ใกล้บริเวณนั้นนะ รอให้เขามารับนะคะ รอให้เขามารับงามๆ รอให้เขามารับงามๆ มีข่าวด้วยนะคะทุกท่าน มีข่าวด้วย ทิปขอเช็ค time frame เอช สี่ แท่งนั้น แท่งของไอ้นี่ก่อนนะคะ เพื่อเก็บ detail มากขึ้น โอเค เก้าศูนย์ ทุกท่าน เลขที่ออก มาเลยค่ะ อืม รอนะจ๊ะ รอเห็นไหม มีข่าวเยอะมีผล มีค่ะ มี มีแน่นอนค่ะ ข่าวเนี่ยแหละค่ะ แบบว่า สังเกตนะ บางครั้งอะค่ะ กราฟไม่เหมือนกันทุกวันที่จะ พฤติกรรมเขาไม่เหมือนกันทุกวันเนาะ ตลาดเช้าพาขึ้น ตลาดยุโรปพาขึ้น ตลาดอเมริกาอาจจะซื้อต่อไหมเนี่ยเราก็ต้องลองดูเนาะ รับตรงไหนคะ มาฟังได้ความรู้ดี มาฟังเกือบทุกวัน อยากเทรดได้ด้วยตัวเองและวิเคราะห์ สุดยอดค่ะวันนี้ รอตรงนี้ค่ะ รอตรงนี้ ขยันเรียนรู้มัน ถ้าขยันเรียนรู้อะ วันหนึ่งเราต้องทำได้รู้ไหม วันนี้ออก ห้าแปด ค่ะ ครูสอน <laughs> โอ๊ยเนาะ แม่นแต่จุดเข้าเนี่ยละพวกเราเนี่ย อาจจะไม่แม่นหวยรัฐบาล มาค่ะ เรารอหลังข่าวเนาะ พี่ๆเรารอหลังข่าว เพราะหลายคนเหลือเกิน ตรงนี้ก็จะเป็นแบบไอ้นี่แล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนรับอ่อนๆของเขาเนี่ยแหละ จุด เอส แอล ของไอ้นี้จะอยู่ตรงนี้แหละ จุดนี้ แต่เรารอเขามาเก็บสวิงไง อืม นี่ค่ะ เห็นไหม มาตรงนี้ใกล้ trend line ใกล้อะไรอย่างเงี้ย ทิปค่อนข้างที่จะไอ้นี่เนาะ ใช่ค่ะ ลอง รอหลังข่าวนะคะ เราต้องรักษาวินัยตรงนี้ของเราด้วยเนี่ยแหละค่ะ ว่า เออ หลังข่าวนะ อะไรเงี้ย อืม มา ทุกอย่างฐานยกหมดนะคะ ถ้าสมมติว่าเขาตัด trend line ลงมาเนี่ย เขามีโอกาสที่จะมาใช้แม้กระทั่งโซนหนึ่งโซนสองนะ สวัสดีค่ะพี่กระต่ายเนาะ รอแถวบริเวณเนี้ยค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลย เดี๋ยวรอนะ ทิปยังไม่มีแบบให้เข้าหรืออะไรอย่างนี้นะคะ มันมีแค่แผนเนาะทุกท่านค่ะ จะมีออเดอร์ รอหลังข่าวจ้ะ รอกินหมูกระทะค่ะ กินเผื่อด้วยเด้อนะ อยากกินมากเลยอะ วันนั้นก็แบบกินหมูกระทะมาก็เออไม่ได้กินคือแบบไม่ได้กินนานมากค่ะ <chuckles> วันนี้เสียดายไหมเนี่ย ไม่ต้องเสียดาย คุณบิ๊ก ถ้าทิพย์อยากจะแชร์อย่างหนึ่งเรา เราไม่ต้องพูดคำว่าเสียดายได้ไหมคะ รู้ไหม ข้างในเรามันรู้สึกว่า ถ้าเราพูดว่าเราเสียดายบ่อยๆอะค่ะ ข้างในเรามันจะแบบไอ้นี่เนาะ ข้างในเรามันจะจำอะ ต้องบอกเขาไม่เป็นไร กราฟแม่งมีทุกวัน มีจนอายุแบบเราจะเท่าไหร่แล้วเนี่ย เมื่อไหร่ที่เราเข้าใจเขา เราอ่านกราฟได้ เรารู้จุดรอจุดเข้าเนี่ย คุณบิ๊ก คุณสิบ่เมียบ่ เบิดมื้อ เนี่ยแหละ ส่วนมากอะ Trader ที่มีจุดเข้าแล้วอะ เขาจะต้องไปฝึกตัวเองคือทับมือเด้ ดูข่าวไปทางไหนครับ ไม่เป็นไรเราไม่ว่าง ใช่ค่ะ เราไม่ว่าง วันหน้าค่อยเอาก็ได้ กดได้ ทิปไม่วิเคราะห์ข่าวเลยค่ะ พี่ๆต้องขออภัยด้วยนะคะ คือจะไม่ได้คาดการณ์ข่าวว่าจะไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่จะมีแผนรองรับเสมอ อ่า ข่าวพาขึ้น เราก็ไปรอ ถ้าไม่ได้ B ขึ้นไปเราก็จะไปรอ S อย่างเงี้ย แต่ถ้าวันนี้ S ทิป ทิปไม่ได้ ทิปไม่มีแผน S เลยค่ะ ถ้าเขากดตัวลงมาข้างล่างตรงแผนเราอะจะ B ขึ้นไปสวย รู้ไหม เพราะมันไปตามเทรนด์ตาม day อะไรเงี้ย เมื่อไหร่ที่เราเทรดตามเทรนด์ตาม day อะค่ะ มันจะสบายใจ แล้วก็ แล้วก็ ที พี ได้ไกลด้วย เมื่อเช้าเนี้ยถ้าถือมาตั้งแต่ตอนนี้นะเนี่ย เนี่ยปิดก่อนนะคะ ที่มาปิดแค่ตรงนี้เฉยๆนะ เข้ามาตั้งแต่ตรงนี้เนาะ เมื่อยคักถือออเดอร์โดน เหนื่อยมาก ฟังหมอลำบ่ ฟังหมอลำบ่ <laughs> สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่แบบเข้ามาเรียนรู้เพื่อเอาความรู้ไปอยู่กับตัวเราเนาะ ทิพย์เชื่อว่าทุกท่านน่ะ เรียนทุกวันทุกท่านจะได้ ขอหมอลำค่ะดีเจ จัดมาครับ ขอแม่แอนก่อนได้บ่ ขอพี่แอนก่อนนะ หมอลำ <laughs> มันขมคอแล้วบอกพี่ๆ <laughs> โอ้ยเนาะ มา
ขอบคุณห้าล้านกับอีกสองแสนวิวทางช่องดูโอค่ะ
โอ้ มา
ขอเสียงคนสวยหน่อย
อันนี้เพลงเรานะคะ เพลงเรา
ได้อะ
<laughs> รอค่ะ ไปพี่ๆกระโดดไปเลย ใคร เอ็ม ห้า มาเนี่ย จะเศร้าไปอยู่ใหญ่ใช่
คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย
อย่าไปเอ็มคนตลก ลุกขึ้นมาค่ะ
สวยและยังน่ารักอีกด้วยได้ชมว่าตัวเองสวยจะชมแมวที่ไหน ชายคนใดที่มองผ่านตาเป็นเพราะวาสนาเขาไม่มีถูกไหม ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากตรงไหนแค่สวยไปวันวัน
อร่อย
สวยกว่านี้ไม่มี